ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นบรมมาครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายแม้ปรินิพพานนานแล้วด้วยเสียดเกล้า ขอความสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลความผาสุกทุกประการจงบังเกิดมีแด่คณะครูอาจารย์นิสิตนักศึกษาพ่อแก่แม่เฒ่าชาวบ้านชาวมะนิคมผู้มาบวชนุ่งขาวห่มขาวเนคขมจารีเนคขมจารีนี้ เวลานาทีต่อไปนี้เป็นเวลาที่ท่านทั้งหลายจะได้ยินได้ฟังธรรมเทศนาโดยอาตมาภาพพระอาจารย์ฉลองธรรมจาริกเจ้าหัวป่ายาครูดง จะได้ขอหยิบยื่นเอาพระธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนามาไขแสดงชี้แจงให้แก่ท่านทั้งหลายให้ได้ยินได้ฟังสืบต่อไปตามสมควรแก่เวลาการอันจะพึงมีในวันนี้ ธรรมเทศนาวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องคำว่าสมาธินั้นคืออะไร สมาธิคืออะไร เราเกิดขึ้นมาเราก็ได้ยินแต่คำว่าสมาธิเสพคุ้นกันอยู่ทุกตลอดทุกเวลานาทีก็ว่าได้ พ่อแม่คนเฒ่าคนแก่ปู่ย่าตาทวดจะสอนจะแนะนำพร่ำอยู่ตลอดเมื่อเราทำอะไรบางสิ่งบางอย่างมันผิดมันพลาดท่านจะบอกว่าทำอะไรก็ให้มีสมาธิบ้างสิ หรือบางทีครูบาอาจารย์แนะนำพร่ำสอนเรื่องสมาธิ แนะนำไปถึงวิธีนั่งสมาธิมันก็มีหลายรูปแบบแต่ละสำนักแต่ละครูบาอาจารย์แนะนำพร่ำสอนตามทิฏฐิมานะตามความเข้าอกเข้าใจออกไอเดีย ออกกลออกอุบายเป็นเทคนิคชนิดใดชนิดหนึ่งมาให้เราทำสมาธิด้วย <coughs> จนก็เกิดให้มีการนั่งสมาธิหลายรูปแบบทำงับแงบงับแงบงับแงบ <laughs> บางทีทำสุบเจ้าเผาลมก็มี บางที ทำหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ปล่อยหายใจออกใจเข้าอยู่อย่างเช่นนั้น ทำตัวโยกตัวคอนมีหลายรูปแบบในการทำสมาธินั้นล้วนแต่ทิฏฐิคือความเข้าอกเข้าใจไอเดียและความคิดเห็นเป็นเทคนิคเป็นกลอุบาย ที่สร้างกันขึ้นมา แต่คำว่าสมาธินั้นมันแปลว่าสม่ำเสมอสม่ำเสมอถ้าไปทำอย่างนั้นมันสม่ำเสมอไหมล่ะก็ไม่รู้ละแต่ว่าเขาก็ออกไอเดียออกความคิดกันมาอย่างเช่นนั้นถูกสอนกันมาอย่างเช่นนั้น ทำกันอย่างเช่นนั้นมันมีหลายรูปแบบบางทีก็บอกว่า ให้นั่งขัดสมาธิเอาขาขวาทับขาซ้ายเอามือขวาทับมือซ้ายหายใจเข้าหายใจออก ไม่ต้องว่าอะไรนะบางทีก็บอกว่าต้องว่าต้องบริกรรมว่าพุทธว่าโทว่าสัมมาอรหังยุบหนอพองหนออะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่ ที่จะเอามาสอนใครคิดได้อย่างไรก็เอามาสอน เอเรื่องการทำแปลกๆแตกต่างนานานี่มันมีมาตั้งแต่ สมัย อู้นับไม่ได้ก่อนพระพุทธเจ้าเรายังไม่เกิดมันก็มีสมาธิแปลกๆในประเทศอินเดียนี่ยิ่งพิเรนพิเรนพิลึกกึกกือนะบางทีทำสมาธิเอาหัวตั้งลงดินเอาขาชี้ขึ้นฟ้าบางทีเอาหม้อใส่น้ำมันจุดไฟตั้งเทินอยู่บนหัวอย่ากระดุกกระดิกนะถ้ากระดุกกระดิกแล้วน้ำมันหกไหลอาบเนื้ออาบตัว เกิดก่อให้มีไฟลุกไหม้ทั่วทั้งร่างกายสมาธิต้องสงบเสงี่ยมทำร่างกายให้สม่ำเสมออย่ากระดุกกระดิก นั่นกับจะบ่งบอกว่ามันทดสอบบรรทัดฐานจิตใจอย่าเคลื่อนอย่าหวั่นไหวให้ตั้งจิตตั้งใจเป็นสมาธิ ถ้าหากใจวกวอกแวกแวกกระดุกกระดิกแล้วน้ำมันก็จะหกจะคว่ำเป็นการประเมินผลของสมาธิอยู่ทุกเวลานาทีอย่างนั้นก็ว่าได้ บางทีสมาธินี่ยิ่งพิเรนพิเรนเอาขาหนึ่งเหยียบที่ดินขาหนึ่ง ไม่เหยียบดินเอามาค้ำกันไว้เอามือชี้ไปทางทิศใต้ทิศเหนือทิศแห่งใดแห่งหนึ่งชี้ออกนอกโลกขาหนึ่งไม่เอาลงดิน ตาวะมันกล้ากลัวโลกจะลุกเป็นไฟก็ว่าอย่างนั้นกันเข้าไปเถิดนะมันก็มีหลายรูปแบบเรื่องสมาธิ นี่คือความคิดมันเฮ็ด ไม่เหมือนกันมีพีเลนพีเลนแตกต่างกันนานาประการ มันก็ล้วนแต่ออกแบบออกไอเดียกลอุบายที่จะให้ได้มาซึ่งความเด่นดังของคำสอนแต่ละเจ้าคณาจารย์แต่ละเจ้าลัทธิ พออาศัยคำว่าสมาธิคือความตั้งมั่นเป็นการค้นหาสิ่งที่ได้มาคืออมตะธรรม สมาธิมันแปลว่าตั้งมั่นแต่แปลว่าตั้งมั่นถ้าจะแปลให้สละสลวยก็แปลว่าสมะคือความสม่ำเสมอปกติมั่นคงอย่างยิ่งก็อย่างนี้ไม่พ้นแห่งความตั้งมั่นอยู่ดีๆสมาธินั่นก็คือความตั้งมั่น แต่ความตั้งมั่นที่แท้จริงนั้นมันคือความตั้งมั่นอะไรเล่า ตรงนี้มันจะต้องพูดกันให้เข้าใจละเอียดละออถึงขนาดปานนั้นมันก็ยังเอาด้วยกันไม่ได้หมดหรอกมันยังมีความคิดเห็นไปคนละทิศคนละทางกันอยู่ แต่มันก็ยังใช้คำว่าสมาธิ คำเดียวกันแต่มีความคิดจิต นี่จะยอมรับ ความคิดเห็นซึ่งกันและกันไปได้ยากเพราะทิฏฐิมันมีคนละรูปแบบ เพราะเหตุนั้นสมาธิจึงมีหลายสิ่งหลายอย่างนานาบางลัทธินี่นะเป็นสมาธิเพ่งกสิณ แม้เอาสีเขียวมาเพ่งเอาสีแดงมาเพ่งเอาสีเหลืองมาเพ่งเพ่งไปในอากาศเพ่งไปในดินในน้ำในลมในไฟในความว่างอะไรก็ว่ากันไปจนสายตานี่เสียหมดเลย แสงแดดแผดเผาร่างกายกายานอน เกลือกิ้งอยู่กับขี้เถ้าบางทีก็ หนาวหนาวหิมะออกไปตากนอนเกลือกอยู่กับหิมะบางทีก็นอนตากอยู่กับแดดเพื่อแผดเผา กิเลสตัณหาราคะ หรือมิเช่นหรือหรือมิฉะนั้นก็เป็นการแผดเผาความที่มันเสื่อมไปให้เหลือแต่ความตั้งมั่นเรียกว่าให้ยังเหลือแต่สมาธิ ก็คงจะมีความคิดแบบ หลายรูปแบบ เราก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจว่าเขาคิดอย่างไรเขาจึงทำอย่างนั้น แต่มันชัดเจนคือสมาธิแปลว่าตั้งมั่นถ้าใครเคยอ่านหนังสือ ในเรื่องราว ของมูลศาสนาในพระไตรปิฎกเราก็พอมีฉบับ ฉบับหลวงนี่เข้าใจกันง่ายๆในเล่มที่ยี่สิบเจ็ด คัมภีร์พุทธวงศ์ไปหาดูเถิดว่าฤาษีสีป่าสีไพรออกบวชต้องการสมาธิอย่างไรมันมีหลายในชาตกถาไม่สามารถนำมากล่าวได้ว่ามันชาตกถาอะไรบ้างแต่มันก็มีเยอะแยะนะ ในหนังสือมูลศาสนานี่ไม่ได้เลือกว่าศาสนาพุทธศาสนาคริสต์อิสลามเขาเอามาพูดจนหมดเลยศาสนาเจ้าลัทธิคณาจารย์ในประเทศอินเดียมีอะไรบ้าง เขาก็มาพูดมันก็มีหลายเล่มในมูลศาสนา ในลัทธิปูละนะในลัทธิมัคคลิโคสันสีตะเกกัมพลมีจุดเด่นอย่างไรของสมาธิเอามาพูดหมดในมูลศาสนา แต่เราก็พอที่จะ วิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ใช้คำว่าวิเคราะห์นะวิจัยวิจารณ์ เหมือนกับจะบ่งบอกว่ายังไม่ฟันธงว่ามันเป็นเรื่องจริงแต่เพียงแค่ว่าวิเคราะห์ ผมใช้คำว่าวิเคราะห์ว่าสมาธินี่คือความตั้งมั่น เพื่อจะไม่ให้ตัวเองตาย เพราะมันมีเค้าโครงมีรูปแบบว่าเมื่อเศรษฐีออกบวชก็ดีเมื่อมหากษัตริย์พระราชาออกบวชก็ดีล้วนตั้งแต่เบื่อในการเป็นครองฆราวาส เพราะว่าต้องการสมบัติมาตรฐานนี่จะให้อยู่กับตัวเองจนถึงวันตายนั่นมันเป็นไปไม่ได้เมื่อตายจะเอาอะไรไปไม่ได้นอกจากถ้าผู้ได้ค้นพบอมตะธรรมถ้าค้นพบอมตะธรรมแล้วจะตายไม่เป็นเขาคิดอย่างเช่นนี้ เขาก็เลยพากันออกบวชค้นหาสมาธิเขาใช้คำว่าค้นหาสมาธินะค้นหาความตั้งมั่น เอ๊ะถ้าออกบวชค้นหาความตั้งมั่นนี่เราก็เลยมาวิเคราะห์ ว่าน่าจะเป็นการออกบวชเพื่อค้นหาความไม่ตายคือชีวิตเป็นอมตะธรรม เพราะนั้นเมื่อออกบวชแล้วนั่งสมาธิภาวนาเขาจึงต้องการ ว่าเขานี่มีอายุยืนอายุยาวอายุนานแล้วก็ไปเกิดในชั้นฟ้าในชั้นเทพในชั้นพรหมอย่างนั้นอย่างนี้ เป็นไอเดียเป็นความคิดที่เอามาอวดโอ้กันความจริงเรื่องพรหมเรื่องเทพเรื่องอะไรที่ไม่มี ไม่มีเรื่องเทวดอกเทวดานี่ไม่มีเป็นการถือมานมนานเป็นการสืบทอดกันมานมนานโดย ตั้งแต่ สมัยดึกดำบรรพ์แล้ว แล้วเขาก็มา ค้น ว่าตัวเองได้ชั้นพรหมชั้นนั้นชั้นนี้และคนอื่นมาบวชอีกก็บอกว่าค้นพบได้ชั้นนั้นชั้นนี้มันก็เลยเกิดมีหลายพรหมหลายชื่อหลายพรหม ท่านทั้งหลายลองนับดูสิว่าคำว่าพรหมพรหมมันมีกี่พรหมตั้งแต่พรหมปโรหิตาปริชัชชะมหาพรหม หรือไปถึงอากานิฏฐาพรหมสุทัสสาทุทัสสีอะไรมันไม่ใช่เรื่องราวที่พุทธศาสนาตั้งนะชื่อว่าพรหมเหล่านี้แต่มันมีมาในศาสนาพราหมณ์แต่เราเข้าใจว่าศาสนาพุทธเป็นคนตั้งเพราะเราศึกษายังไม่ถึงรากเหง้าแห่งคำว่าพรหม พรหมทั้งหลายที่มีชื่อต่างๆนานาเนี่ยคือพวกนักบวชทั้งหลายนี่แหละเขาค้นพบว่าเขาเป็นพรหมชั้นนั้นเขาเป็นพรหมชั้นนี้ ต่างคนต่างเอาพรหมของชั้นตัวเอง ที่มีตามทิฏฐิตัวเองคิดว่าตัวเองได้พรหมชั้นนั้นชั้นนี้นะเอามาอวดโอ้ เอามาคุยเอามาโอ้อวดซึ่งกันและกันว่าพรหมมึงไม่ดีเท่าพรหมกูพรหมกูดีกว่าพรหมมึงอะไรไปทำนองนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องพรหมเรื่องเทวดาเป็นเรื่อง มารยาสาไถด้วยกันทั้งนั้นล่ะพรหมที่แท้จริงต้อง เป็นการประพฤติปฏิบัติ ให้ดีให้งามเป็นสะพรหมจรรย์นะคือพรหมที่แท้จริงที่พุทธศาสนาต้องการให้มีพรหมแบบนี้ แต่เราก็ไม่เข้าใจหรอก เพราะว่าเรา ถูกศาสนาอื่น กลืนกินศาสนาพุทธแทบจะหมดแล้วคำสอนเป็นอย่างนี้ นี่ผมออกมาพูดอย่างเช่นนี้บางทีคนไม่เอาด้วยก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟก็ยังมีนะ ที่ผมจะมาพูดอย่างเช่นนี้เพราะผมอ่านในหนังสือแล้วก็มาเปรียบเทียบใส่กันเอามา ดูใส่กันพินิจพิจารณาใส่กันว่าอะไรมันเป็นไปอย่างไรเรื่องของสมาธินี่คือที่จริงแล้วเขาออกบวชเพื่อเขาไม่ต้องการตาย มีรูปแบบเขาโครงแม้ตั้งแต่ศาสนาพุทธของเราสมัยพระพุทธเจ้ายังไม่ตรัสรู้นี่ท่านเป็นเจ้าชายสิทธัตถะอยู่ในพระราชวัง ออกรอบพระนครกับนายชนะนั่งราชรถมองเห็นคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตายเห็น สมณะ ก็ถามนายฉันว่าอันนี้คืออะไรนี่คือเขาเกิดอันนี้คืออะไรนี่คือเขาแก่อันนี้คืออะไรคือเขาเจ็บเขามีพยาธิร้ายโรคาบังเบียดพระเจ้าข้าอันนี้คือเขาตาย อันนี้คือสมณะผู้ออกบวชหาอมตะธรรมเพื่อจะไม่ตายเห็นไหมมีเขาโครงอย่างเช่นนี้ เจ้าชายสิทธัตถะนี่ก็พอใจในการบวช วันดีคืนดีก็ออกไปบวช พอออกไปบวชก็เพื่อที่จะต้องการค้นหาอมตะธรรมจึงไปเรียนกับอาราธนลาบทอุตกะนาบท กับคณาจารย์ต่างๆเจ้าลัทธิท่านไปหาเรียนซอกๆแซกๆนั่นล่ะจนมาประพฤติปฏิบัติแบบอัตตกิลมัฏฐา คือเป็นการทรมานตน เพื่อจะได้ ความพ้นแห่งการเกิดการแก่การเจ็บการตายคือจะไม่ต้องตายอยู่ในโลกอมตะธรรม แต่ผลสุดท้ายมันก็มันเป็นมันมันมันไม่เป็นไปอย่างเช่นนั้นอดข้าวทำทุกกิริยา ก็มีแต่จะตายระลึกได้ขึ้นมาว่าเอสัพเพสัตตาอาหารทิติกาทาเวนามากิงสัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ได้เพราะอาหารเพราะฉะนั้น ถ้าขาดอาหารนี่มันต้องตายแน่นอนฉะไหนได้เราจะต้องกลับมากินอาหารฉันข้าวให้อิ่มดีพีมันมีกำลังมังชามีเรี่ยวมีแรงจึงประพฤติปฏิบัติใหม่หาหนทางค้นที่จะ ให้ ค้นหาหนทางให้มันพบ ทางที่ ผลของการเกิดการแก่การเจ็บการตาย คือให้ได้มาซึ่งสมาธิคือความตั้งมั่นต้องการความตั้งมั่นคือตั้งมั่นแห่งชีวิตไม่ใช่ตั้งมั่นอย่างอื่นนะ แต่ผลสุดท้ายแล้วท่านก็ กินอาหาร มีกำลังมังชาขึ้นมาก็มีกำลังใจมานั่งสมาธิแบบชนิดที่ว่าไม่ต้องทำทุกกิริยาเหมือนเก่าแล้ว เพราะทำทุกกิริยาเหมือนเก่าอาจจะเอาหัวชี้เอาหัวตั้งดินเอาขาชี้ฟ้าหรือว่า ยืนโบกพระจันทร์หรือว่าก่อกองไฟหรือเอาหม้อเทินหัวท่านทำมาหมดแล้วแบบทุกกิริยาแบบลำบากลำบนอัตถกิลอัตตกิลมัฏฐานุการุโยกอะไรก็ทำมาหมดแล้วมันไม่เห็นผลจำเป็นที่จะต้องนั่งให้ร่างกายนี่มันสม่ำเสมอดีกว่า เพราะชีวิตนี่มันอยู่ในร่างกายชีวิตมันไม่ได้อยู่ในที่อื่นถ้าไม่มีร่างกายชีวิตมันก็ไม่มี จำเป็นท่านจะต้องมากำหนด จิตใจของท่านให้รู้จักลมเข้าลมออกในร่างกายดีกว่านี่มีความคิดอย่างเช่นนี้ขึ้นมา ก็เลยเรียกชื่อหนึ่งว่าอานาปานาสติภาวนาเป็นการพัฒนา ภาวนาแปลว่าพัฒนาอานาปานะแปลว่าเข้าออกของลม อานายามะอานาปานะอะไรก็ว่ากันไปแต่ขอให้มีสติอยู่ในอานาปานะสติ แบบพัฒนาหรือว่าภาวนาอานาปานสติภาวนา มีเขียนบอกชัดเจนในพระไตรปิฎกว่า พระพุทธเจ้าตรัสรู้บรรลุธรรมด้วยอานาปานสติภาวนานี่แต่ในอานาปานสติภาวนานี่มันมีอะไรบ้างมันมีอยู่สี่ขั้นตอนในอานาปานสติภาวนา คือถ้าจะว่าแล้วก็คือสติปัฏฐานทั้งสี่นะนะเห็นกายในกายเห็นเวทนาในเวทนา เห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรม ก็เห็นกายในกายเพราะชีวิตนี่มันอยู่ในร่างกาย ต้องมองว่าชีวิตมันอยู่ตรงไหนในร่างกาย ตรงไหนในส่วนไหนของมุมร่างกายนี่เป็นเจ้าแห่งชีวิตก็หมายเอา ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นชีวิต หมายเอาทุกสิ่งทุกอย่างเป็นชีวิตเพราะทุกสิ่งทุกอย่างอาศัยก็เกิดให้มีชีวิต คิดไปคิดมาเอ๊ะในทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายมันไม่ใช่ชีวิตหมดถ้าตัดแขนออกตัดนิ้วออกมันก็ยังไม่ตายยังมีชีวิตอยู่ก็เลยไปหมายเอาตรงไหน ดูกายให้กายนี่เห็นกายนอกเห็นกายในเห็นให้ละเอียด เห็นให้ทีเห็นให้ปาเนตเห็นทางกายลมเห็นทางกายหยาบกายละเอียดกายอดีตกายปัจจุบันกายอนาคตอะไรก็ว่าไปก็เลยไปจับได้นี่ใส่ใจความว่าเอ๊ะมันอยู่ในกายที่ก่อเกิดให้มีชีวิตหนึ่งคือลมหายใจ ลมหายใจเข้าไปหัวใจเต้นหัวใจผลิต กระแสเลือดกระแสเลือดผลิตกระแสจิต เมื่อผลิตเลือดเลือดก็ผลิตกระแสจิตกระแสจิตเป็นพลังงานชนิดหนึ่งเอ๊ะถ้าอย่างนั้นก็ต้องเวทนาความสุขความทุกข์ความกลัวตายมันก็ออกจากจิตนี่ก็เลยมองเข้าไปข้างในให้เห็นเวทนาในเวทนาเวทนานี้มันเป็นความพอใจและความไม่พอใจ ซึ่งมันอยู่ในร่างกายอยู่ในจิตอยู่ในใจนี้เอง เมื่อเห็นเวทนาในเวทนาก็ต้องเห็นว่าเวทนามันมาจากไหนมาจากจิต ก็จึงบอกว่าเห็นจิตในจิตเห็นจิตในจิตเห็นจิตในจิต จิตละเอียดเข้าไปอีกจิตนี่มันมาจากไหนมันมาอย่างไรมันก็มาจาก กระแส มาจากพลังงานพลังงานนี้ก่อเกิดขึ้นมีมาได้อย่างไรมีได้เพราะเลือดมันผลิตเลือดมันอะไรผลิตเลือด มันก็คือน้ำ น้ำทำไมมันจึงผลิตเลือดได้มันก็อาศัยหัวใจ หัวใจเต้นแต่ละทีละทีทำให้มีชีวิตทำให้ก่อเกิดมีกระแสมีพลังงานหมุนเวียนกันอยู่อย่างเช่นนี้หัวใจทำงานแต่ละทีแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง มันไม่ใช่หัวใจมันไม่ใช่ จิตมันไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างแต่เรามาปรุงแต่งว่าเป็นจิตเป็นหัวใจตั้งทั้งที่มันเป็นสภาพสภาวะธรรมไอ้ตรงนี้จึงบอกว่าเห็นธรรมในธรรมต่อไปอีกเมื่อเห็นธรรมในธรรมจึงเห็นว่าธรรมนี้เกิดขึ้นทางธรรมนี้ตั้งอยู่ธรรมนี้ก็ดับไปเป็นธรรมดา ธรรมคือสภาพสภาวะคืออนิจจังทุกขังอนัตตาก่อเกิดให้มีอยู่ในตัวในร่างกายอันยาววาหนาคืบนี่ ทั้งหมดถ้าจะว่าแล้วมันมีอยู่สี่หมวดหมวดละสี่ขั้นตอน อืม คือ จตุกะ จตุกะหมวดลมหายใจ เข้ายาวออกยาวหมวดหายใจ เข้าสั้นออกสั้นหมวดหายใจเข้าสั้นออกยาวหมวดหายใจเข้ายาวออกสั้นมีอยู่สี่หมวดของทีคำว่าอัสสันโตอัสสะปัสสามิติสิกขติ อืมคืออานาปานสติสี่หมวดหมวดละสี่อย่างรวมกันแล้วเป็นสิบหกหมวดซึ่งเราจะไม่ได้พูดเรื่องราวละเอียดนะของสมาธิแต่เราจะพูดว่าสมาธินี่มันคืออะไรสมาธิมันก็คือความตั้งมั่น พระพุทธเจ้าท่านค้นพบว่าเอ๊ะ ชีวิตนี่มันจะตั้งมั่นมันตั้งไม่ได้ นอกจากปล่อยนอกจากวางปล่อยลงปงเอาไว้จึงจะเป็นการตั้งมั่นคือไม่ทุกข์กับความไม่เที่ยงอนิจจังทุกขังอนัตตาสภาพสภาวะความเป็นอยู่ ความดำเนินไปของชีวิตจะไปให้ชีวิตนี่มันตั้งมั่นไม่ได้มันสมควรที่จะตั้งมั่นนั่นคือการประพฤติปฏิบัติเรียกว่าสัพพรหมจรรย์ จึงเปลี่ยนแปลงกระแสคำพูดจากคำว่าชีวิตตั้งมั่นใหม่มาเป็นคำว่าสมาธิต้องมีอยู่ในกายวาจาใจกายตั้งมั่นวาจาตั้งมั่นใจตั้งมั่น กายตั้งมั่นก็คือ หมายถึงตั้งมั่นในชั่วขณะที่ยังมีชีวิต วาจาตั้งมั่นคือคำพูดคำจา อย่าให้มันกระทบ กระแทกกระแนกกระแหน ก็ให้เกิดเลียแข้งเลียขาประจบสอพอพูดไม่ไปตามความจริง ขอให้มีความตั้งมั่นอยู่ในวาจา ในการพูดจาปาศัยแต่เรื่องราวที่มันเป็นจริง นี่เรียกว่าวาจาตั้งมั่น ส่วน จิตตั้งมั่นหมายถึงการประพฤติปฏิบัติในสภาพสภาวะศีลาจานุวัตรเข้าถึงสภาพสภาวะของความเป็นจริงว่าธรรมนี้มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่แล้วก็ดับไปจงรีบประพฤติปฏิบัติสะพรหมจรรย์กล่าวโดยย่อๆเข้าใจง่ายๆ ให้ได้ความหมายแห่งศัพท์คำพูดก็ว่าศีลตั้งมั่นคือศีลาจานุวัตรสะพรหมจรรย์อย่างนี้ก็ได้ว่า กายวาจาใจ ใจหมายถึงศีลหมายถึงจริยธรรม คือความประพฤติปฏิบัติให้มันตั้งมั่น คือไม่ให้เบียดเบียนให้มีชีวิต อยู่โดยมีประโยชน์ประโยชน์เราประโยชน์คนอื่นประโยชน์โลกประโยชน์สรรพสัตว์ทั้งหลายในช่วงที่เรายังมีชีวิตนี่เรียกว่าสมาธิสมาธิจากสมาธิให้ชีวิตตั้งมั่นก็เลย กลายมาเป็นให้ศีลสมาธิ มันตั้งมั่น เพราะเหตุนั้นสมาธิจึงขาดไม่ได้ครับว่าสติสมาธิสติสมาธิปัญญา ปัญญาอันเฉียบแหลมคมของพระพุทธเจ้าซึ่งรู้ธรรมะอย่างเช่นนี้จึงเรียกว่าการตรัสรู้ธรรมของพระพุทธเจ้าซึ่งเห็นธรรมเป็นอมตะธรรมไม่ตายธรรมไม่ตายถ้าไม่อยากตายก็ต้องไม่ไม่ต้องเกิดถ้าเกิดอยู่ก็ต้องตาย เพราะฉะนั้นเราจำเป็นทำไมจึงจะมาเกิด เราทำจำเป็นทำไมจึงจะต้องไปเกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นพรหม เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นผัวเป็นเมียกันถ้าเรายังจะเกิดอีกอยู่ก็แสดงว่า เราต้องตายอีก ฉะนั้นเราจะไม่ต้องเกิดเมื่อเราไม่ต้องเกิดเราก็ไม่ต้องตายเมื่อเราไม่ต้องตายก็เป็นอมตะธรรมอมตะธรรมตัวนี้จึงเป็นอมตะธรรมแบบชนิดที่ว่าสมบูรณ์คือค้นพบในทางที่ไม่ตายก็ต้องค้นพบในทางที่ไม่เกิดด้วย นี่คำพูดของพระพุทธเจ้า ท่านใช้คำนี้จึงเรียกว่าเป็นสมาธิที่ไม่ต้องเกิดแล้วก็ไม่ต้องตายแต่สมาธิของนอกพุทธศาสนาเขาต้องการไม่ต้องตายแต่ต้องเกิด มันจะเป็นไปได้อย่างไรไม่ต้องตายแต่ต้องเกิด มันเป็นไปไม่ได้มันในฐานะที่ไม่เป็นไปอย่างเช่นนั้นเมื่อเกิดขึ้นมามันก็ต้องตายเป็นธรรมดาเพราะมันเป็นของคู่กันระหว่างเกิดกับตายชีวิตนี้มีมาเพราะการเกิดชีวิตนี้จะดับไปก็อาศัยความตายเป็นปริโยสาร นี่เป็นอย่างเช่นนี้เราไม่เข้าใจเราก็มาทำสมาธิแบบชนิดงับแงบแงบแบบคือต้องการอะไรกันแน่ ต้องการอิทธิฤทธิ์ต้องการอิทธิเดชซึ่งมันเป็นมารยาสาไถเป็นการหลอกลวง เป็นการที่จะหลอกล่อ คือสมาธินี้ มันหมายถึงความตั้งมั่นอยู่ในสติของเราเมื่อจะทำการงานอะไรก็ตามให้มันตั้งมั่นให้มันเป็นสมหิโต สม่ำเสมอ คือความตั้งมั่นสมาหิโตความตั้งมั่น กัมมนิโยเหมาะสมกลมกลืนแก่การงานคือสมาธิสมาธิ ขับรถขับเรือขึ้นรถลงเนื้อขึ้นเรือล่องใต้จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะกินจะคู่เหยียดเคลื่อนไหวไปมากระดิกพลิกแพลงลืมตาอ้าปากขากถุยก็ขอให้มีสมาธิ จึงจะเป็นสมาธิที่ถูกต้องไม่จำเป็นต้องมานั่ง ถ้าจะนั่งก็นั่งได้นั่งเห็นความละเอียดเพื่อพิจารณากายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมสติปัฏฐานทั้งสี่นี่นั่งได้นั่งแค่พิจารณาแต่ถ้าเข้าใจแล้วว่าจิตมันเป็นอย่างเช่นนี้เวทนาเป็นอย่างเช่นนี้สภาพสภาวะธรรมอย่างเช่นนี้ไม่จำเป็นนั่งก็ได้ อยู่ตามธรรมชาติ อยู่ตามธรรมดาอยู่เป็นปกตินั้นก็ชื่อว่าเป็นสมาธิทุกเวลาทุกนาทีทุกลมหายใจไม่จำเป็นต้องมานั่งสมาธิให้มันเหนื่อย แต่ทีนี้เราจะมานั่งสมาธิ ทางปีทางวันแล้วก็บอกว่านั่งไปเห็นนั้นนั่งไปเห็นนี้หลับหูหลับตาจะไปเห็นนั้นจะไปเห็นนี้มันเป็นไปไม่ได้นอกจากเห็นทางใจจะมาเห็นในตาเห็นนั้นเห็นนี้ก็นอกจากวิปลาสเท่านั้นจึงจะมาเห็นถ้าคนวิปลาสถ้าจิตมันไม่ปกติ มันปรุงแต่งด้วยสังขารอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นบวกกับสังขาร ปรุงแต่งจนมาพุ่งแห่งจิตอย่างเช่นนี้จิตมันก็วิปลาสไปมันอาจจะเห็นผีเห็นสางเห็นยักษ์เห็น อย่างนั้นอย่างนี้บางทีก็หาว่าตัวเองจะเหาะเหินเดินอากาศเรื่องเหาะเหินเดินอากาศมันไม่มีจริงอยู่แล้วในโลกนี้ไม่มีหรอกมันไม่ใช่นกไม่ใช่หนูมันจะเหาะเหินเดินอากาศได้อย่างใดมันมีตั้งแต่ตำรับตำรามีแต่คำพูดคำกล่าวกับกลการไกลและมายาแม้ตั้งแต่พระปิณโฑทวารัฐชาหอขึ้นอาบาทไม้จันทร์พระพุทธเจ้าท่านก็บอกชัดเจนว่าอย่ามาเล่นกลอย่ามาเล่นมายา เป็น กลการชนิดทำให้คนอื่นเขาหลงเห็นไหมล่ะแต่เขาบอกไว้ก่อนว่ากลไกการมายาในที่นี้เป็นกลการไกมายาแห่งทางจิต ที่อาศัยจิตที่ละเอียดที่ประณีตนั้น สร้างให้มีกล สร้างให้มีมารยาสาไถเพื่อหลอกลวงคนอื่นแต่ความจริงมันหอไม่ได้หรอกแต่มันเรื่องอิทธิฤทธิเดชเกิดขึ้นทางใจสำหรับบุคคลผู้มุทุแห่งความคิดจิตสังขารอุปทานมันปรุงแต่งแบบละเอียดจนก่อเกิดให้มีอิทธิฤทธิ์ เรียกอีกคำหนึ่งว่า อภินิหารอย่างเช่นนี้ก็ได้แต่พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ส่งเสริมให้แสดงอภินิหาร ท่านก็มาส่งเสริมให้แสดง อนุสาสนีปฏิหาร อนุสาสนีปฏิหาร ถ้าอนุสาสนีคืออนุแปลว่าตามศาสนีคือศาสนาแห่งคำสอนปฏิหารแห่งอนุสาสนีอย่างเช่นนี้พระพุทธเจ้าท่านยอมรับท่านเห็นว่ามันมีประโยชน์แล้วก็ไม่ใช่เป็นการหลอกลวงแต่ถ้าจะเหาะเหินเดินอากาศลวงตาของคนอื่นด้วยจิตนี่พระพุทธเจ้าว่ายิ่งเลวร้ายที่สุดเลย ท่านทั้งหลายลองคิดดูว่าการลวงตาของคนเนี่ย มันมีหลายวิธีการหลายวิธีกรรม ถ้าผู้มีสมาธิแก่กล้าเท่าไหร่นี่ก็ยิ่งยิ่งหลงไหลในสมาธิยิ่งหลงไหลว่ามันเป็นเรื่องจริงเรื่องเหาะเหินเดินอากาศเรื่อง เดิน เหยียบน้ำไปโดยชนิดที่ว่าไม่จมไม่หกไม่ล้ม หรือเดินไปในอากาศอะไรก็แล้วแต่ละทำให้มีคนหนึ่งเป็นสองคนเป็นสามคนสี่คนเสกใบไม้เป็นต่อเป็นแตนในพวกนี้นี่เป็นเรื่องเลวร้ายทั้งนั้นเลยเป็นเรื่องที่เป็นกลการไกลมารยาสาไถหลอกลวงชัดๆแต่หลอกลวงคนด้วยจิตด้วยอิทธิฤทธิ์ มันไม่ใช่หลอกลวงแบบ ศิลปกรรม ที่เราทำกันทุกวันแบบฝึกเอาทางวิทยาศาสตร์แต่มันเป็นการฝึกวิทยายุทธทางด้านจิตใจเป็นพลังแห่งจิตชนิดหนึ่งแต่มันก็ยังหนีไม่พ้นแห่งการหลอกลวงเพราะเรื่องจริงมันไม่เป็นไปอย่างเช่นนั้นเพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงห้ามจึงไม่ให้ภิกษุสงฆ์องค์ข้าเจ้านี้แสดงอิทธิฤทธิ์กลมันยาสาไถเนี่ยให้เข้าใจอย่างเช่นนี้ มันเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องจริงมันเป็นเรื่องของอิทธิฤทธิ์ทางจิตทางใจถ้าจะใช้มันจริงมันก็ไม่จริงหรอกสมมติว่าเสกว่าเสกให้มีอาหารกินอย่างนั้นอย่างนี้ให้มันอิ่มแทนอาหารที่แท้จริงมันก็เป็นไปไม่ได้ เสกให้ตัวเองเหาะเหินเดินอากาศไปตัวเองจริงๆมันก็เดินไปไม่ได้อยู่ดีๆแต่มันทำแค่หลอกลวงให้คนอื่นได้เห็นในการหลอกลวงอย่างไรอาตมาก็ไม่รู้นะเพราะอ่านในตำรามันเป็นอย่างเช่นนี้ เพราะอาตมาก็ไม่ใช่คนเหาะเหินเดินอากาศมีอภิญญามี การอุตริที่อยู่เหนือหมู่มวลมนุษย์ทั้งหลายอาตมาก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าในอ่านในหนังสือในอ่านในตำรับตำราพระพุทธเจ้าท่านหวงท่านห้าม ท่านไม่ให้แสดงอภินิหารแบบเช่นนี้ แต่ถ้าเป็นอนุสาสนีปฏิหารนะท่านอนุญาตอนุสาสนีก็คือแสดงธรรมแบบวิจิตรพิสดารให้เขาเข้าอกเข้าใจว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องปลอมดังเราแสดง